ในวันที่ 7-8 ตุลาคม 2566 ได้มีการจัดงานเทศกาลเฉลิมฉลองสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักนวัตกรรมการศึกษา FutureEd Fest 2023 ติดบูธไอเดียเติมเครื่องมือขยายขีดจำกัดการเรียนรู้ ณ มิวเซียมสยามกรุงเทพมหานคร โดยมีการจัดงานรูปแบบของ Onsite และ Hybrid เริ่มต้นกิจกรรมตั้งแต่เวลา 13 น.ถึง 20 น.โดยเป็นการร่วมมือจากผู้นำองค์กรภาคีเครือข่ายด้านการศึกษาระดับประเทศได้แก่รองศาสตราจารย์ดร.ประวิตร เอราวรรณ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หรือกคศ.รองศาสตราจารย์ดร.ศิริเดช สุชีวะ ประธานสภาคณบดีครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์แห่งประเทศไทย และคณบดีคณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ดร.พิทักษ์ โสตถยาคม ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาทันตแพทย์กฤษดา เรืองอารีรัตน์ เลขานุการคณะกรรมการภาคีเพื่อการศึกษาไทย และผู้ร่วมก่อตั้งภาคีเพื่อการศึกษาไทย นางสาวกนกวลีวิริยะประภัยกิจ กรรมการภาคีเครือข่ายเพื่อการศึกษาไทย นายสมยศเกียรติอารามกุล รองผู้อำนวยการสสท.ด้านสร้างสรรค์และหลอมรวมเนื้อหาไทย PBS และดร.นันทพร จันเฉลี่ย เสรีบุตร CEO Starfish Education โดยงาน FutureEd Fest มีธีมหลักของงานก็คือการสร้างการศึกษาที่มีความหมาย ประกอบไปด้วย 6 คีย์ที่เป็นหัวใจในการสร้างศึกษาที่มีความหมายสำหรับทุกคนได้แก่ U Useful มีประโยชน์ P Problem แก้ปัญหาได้ R Real World สอดคล้องกับโลกความเป็นจริง I Impact สร้างผลกระทบเชิงบวก S Self Direct กำกับตนเอง E Experience การเรียนรู้จากประสบการณ์ด้วย
ค่ะงานFutureEd Fest นะคะปีนี้เป็นครั้งแรกนะคะก็วัตถุประสงค์หลักๆเนี่ยคือเราอยากจะมีพื้นที่เพื่อที่จะเฉลิมฉลองนะคะในเรื่องของการจัดการเรียนรู้นะคะแบบที่เน้นเรื่องของทักษะอนาคตนะคะเรื่องของการใช้นวัตกรรมเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในห้องเรียนนะคะและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นทักษะอย่างเช่นพวกทักษะ soft skill ต่างๆนะคะที่ผู้เรียนเองเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาได้ค่ะโดยใจความสำคัญนะคะก็คือเราอยากจะให้มีพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของการที่โรงเรียนได้มาแลกเปลี่ยนกันนะคะคุณครูได้มาพัฒนาตนเองร่วมกันแล้วก็มีของนะคะมาโชว์มาแชร์กันค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือการสร้างชุมชนตรงนี้ให้มีความเข้มแข็งค่ะ ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงเรียนในเครือข่ายค่ะที่ได้ทำนวัตกรรมมาค่ะแล้วก็จะมีที่เขาสมัครมาด้วยนะคะในส่วนของ Pitching นะคะก็จะมีโรงเรียนแล้วก็มีกลุ่มนักเรียนนะคะที่สมัครมามากกว่า 100 ทีมนะคะที่จะมา Pitching เรื่องของนวัตกรรมกันด้วยค่ะ ความคาดหวังหลักๆก็คืออยากให้มีส่วนร่วมนะคะจากทุกภาคส่วนค่ะแล้วก็ให้โรงเรียนเนี่ยได้มีพื้นที่แล้วก็มองเรื่องของการจัดการศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องที่สนุกสนานนะคะแล้วก็มีความหมายสำหรับชีวิตค่ะก็คือธีมหลักของเราก็คือเรื่องของการจัดการศึกษาที่มีความหมายค่ะก็การจัดการศึกษาที่มีความหมายเนี่ยก็จะ อยู่แต่ละรูปแบบของโรงเรียนนะคะเพราะฉะนั้นแต่ละโรงเรียนก็มาแลกเปลี่ยนกันว่าความหมายของเขาเนี่ยมันหมายถึงอะไรบ้างค่ะ
ครับผมว่างานในวันนี้นะครับมันเปรียบเสมือนกับสนามเด็กเล่น
อืม
ทางความคิดของครูและเด็กนะครับเป็นพื้นที่อิสระที่ทำให้ครูและนักเรียนได้ร่วมกันคิดตั้งแต่คิดโจทย์คิดสิ่งที่เป็นปัญหาร่วมกันออกแบบการหาทางออกร่วมกันและที่สำคัญคือการได้สะท้อนคิดแลกเปลี่ยนรู้ซึ่งกันและกันวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นในอย่างที่กล่าวกันว่า
อืม
ครั้งแรกนะครับนั่นแต่ผมเชื่อว่าครั้งที่2เราจะได้ความคิดที่เฉียบคมขึ้นเรื่อยๆและที่สำคัญคือการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เกี่ยวข้องจนกระทั่งทำให้ทุกโรงเรียนกลายเป็นสนามเด็กเล่นทางความคิดและครูของนักเรียนและครูที่จะได้คิดและทำอะไรร่วมกันครับขอบคุณครับ
นั่นแหละครับ
ครับ ก็จากไทย PBS นะครับแต่คงพูดแทนสื่อทุกๆสื่อเลยดีกว่านะครับก็ผมคิดว่าในฐานะที่เป็นสื่อเนี่ยเราน่าจะมีหน้าที่3อย่างนะครับอย่างแรกเลยคือช่วยกันส่งข่าวสารประชาสัมพันธ์วิธีคิด การสร้างนวัตกรรมทางการศึกษาใหม่ๆในงาน Future Ed Fest เนี่ยไปให้กระจายให้มากที่สุดนะไม่ว่าจะเป็นแวดวงการศึกษาหรือแวดวงใดๆนะครับส่วนที่2คือ ในรอบๆเนี่ยมีคอนเทนต์ต่างๆมากมายครับเราสามารถเก็บเกี่ยวเอาไปเป็นคอนเทนต์ไปเป็นเนื้อหาของตัวรายการหรือว่าสื่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งพิมพ์จะเป็นโทรทัศน์หรือจะเป็น สื่อเสียงใดๆก็ตามนะครับสุดท้ายคืออยากจะใช้พลังของสื่อฮะในแง่ของการเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเป็นเจ้าของคอนเทนต์เนี่ยช่วยทำให้เกิด ความเข้าใจความรู้สึกว่านวัตกรรมทางการศึกษาเนี่ยจับต้องได้ทำได้จริงแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาต่อไปในอนาคตนะครับขอบคุณครับ
ครับ คือว่าตอนนี้เราประเทศไทยเราเนี่ยต้องการการเปลี่ยนแปลงของการศึกษาให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างมากอะนะครับ ตัวอย่างของนวัตกรรมที่มาอยู่เนี้ยก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนพวกเราทุกคนเห็นว่ามันเป็นไปได้แล้วก็เรายังเชื่อว่ายังมีนวัตกรรมที่ดีๆอย่างนี้อีกเยอะแยะไปหมดเลยในแต่ละพื้นที่อะนะครับก็หวังว่าคนที่ได้รับชมได้รับข่าวสารจากตรงนี้จะได้ร่วมกันส่งเสียงนะครับแล้วก็ร่วมกัน ส่งตัวอย่างที่ดีๆเหล่านี้ออกมานะครับซึ่งทาง Starfish ก็คงจะเป็นแหล่งในการรวบรวมที่จะนำสื่อสารให้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมต่อไปครับ
ครับ ครับคิดว่าคราวนี้ก็คงจะเป็นตัวอย่างของการสร้างแรงบันดาลใจของโรงเรียนและคุณครูนะครับในการที่จะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ปฏิบัติมาตลอดปีเนี่ยมาเหมือนที่ธีมเราเฉลิมฉลองเนี่ยเราก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน มันก็ปีหน้าเนี่ยทุกคนก็รู้ว่างานนี้เป็นงานที่จะปล่อยของ ดังนั้นทุกคนที่กำลังสร้างนวัตกรรม สร้างการเปลี่ยนแปลงเด็กเนี่ยก็จะพยายามจะเข้ามานะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเวทีนี้ก็คิดว่าเป็นหมุดหมายที่ดีในปีหน้านะครับก็คิดว่าโรงเรียนต่างๆ ก็คงจะ เตรียมที่จะส่งผลงานต่างๆ มาโชว์แชร์กันเต็มที่ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะก็วันนี้งานมี 2 วันนะคะ มีวันนี้แล้วก็มีพรุ่งนี้อีกนะคะ วันนี้เนี่ยถ้าใครมาไม่ทันก็ยังมีไลฟ์นะคะจากทางบ้านสามารถที่จะติดตามได้หรือว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในกรุงเทพและสามารถที่จะมาได้นะคะก็เชิญชวนนะคะ เพราะว่าเราก็ยังจะมีกิจกรรมอีกแน่นเหมือนกันนะคะ มีทั้งตัวเวิร์กช็อปมี panel discussion นะคะมี keynote นะคะ มีเรื่องของการให้ award ด้วยนะคะพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งงานนะคะที่สามารถที่จะเดินทางมาได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยู่ต่างจังหวัดมาไม่ได้ก็สามารถติดตามได้ในไลฟ์ได้ค่ะ